มีแต่คนบอกผมถ่ายคลิปแต่กับปลายหมอกไม่สนใจปุยเมฆเลย
ที่ไม่ได้ถ่ายน้องปุยเมฆเพราะว่าน้องปุยเมฆไปโรงเรียนค่ะ ตอนนี้เขากลับมาแล้
กลับมาแล้ว
ว
ไปโรงเรียนมาเป็นไงบ้างลูก
เดี๋ยวหนูบอกมาม่าแทน
วันนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อยู่ที่ สนุกมาก
คุณครูเล่าให้หม่ามาฟังว่าปุยเมฆขอกลับเข้าไปในโรงเรียนอีกหนูเอาอะไรไปให้ใครคะ
ขนม
เอาขนมไปไหน
ไปที่วายุยื่นให้มือเดียวขณะที่หนูจะเดินไปวายุก็ว่าปีเมฆไฮไฟ
เขาบอกว่าไงอ่ะ
ปีเมฆน่ารักมากค่ะไฟ
อ๋อแล้วขอให้ไฟหนูด้วยเหรอ เขิน
เพราะอะไรถึงชอบวายุครับ
หน้าตาดีไง
โอ้ย ลูกฉัน โอ้ย
สติกเกอร์สไปเดอร์แมนให้วายุได้ไหม
เอาให้วายุทำไม
เพราะวายุเป็นคนหน้าตาดี
แล้วทำไม
และ
แค่หน้าตาดีเธอต้องเน้นนิสัยดีไม่ใช่เน้นหน้าตาดีเขานิสัยดีไหมวายุอะ
ดี
นิสัยดีด้วย
แล้วทำไมหนูต้องเอาสไปเดอร์แมนให้วายุคะ
วายุผิวขาวหนูชอบ
ผิวขาวเรื่องเรียนน่ะเป็นไงบ้าง
สนุก happy ขอบคุณค่ะที่ส่งหนูไปโรงเรียนดีๆ
โรงเรียนมีอะไรดีชอบเขาเพราะอะไรหมามาอยากรู้เอาจริงจังเลย
เพราะว่าวายุเก่งมาก
ทำอะไรหนูถึงรู้สึกว่าเขาเก่งคะหมามาอยากรู้
วันนั้นวายุกางเกงเข้าวินไงพี่เมฆก็เลยว่าวายุเก่ง
โอ้ยต้องมีคนอยากเห็นหน้าน้องวายุเยอะแน่เลยอ่ะ
มีมาก หนูไม่ให้ดูหลักหนูห่วง